ทารกะเศรษฐีมีบุตรสาวสามคน คือนางเอื้อย อันเกิดจากนางคณิษฐาภรรยาหลวง และนางอ้ายกับนางอี อันเกิดจากนางคณิถีภรรยาน้อย วันหนึ่ง ทารกะเศรษฐีพายเรือออกทอดแหหาปลากับนางคณิษฐา โดยให้นางคณิถีอยู่ทำงานบ้านและคอยดูแลลูกๆ แต่วันนั้นทั้งวันปรากฏว่าไม่ได้ปลาอื่นเลย นอกจากปลาบู่ทองตัวเล็กๆ เพียงตัวเดียว นางคณิษฐาเห็นแล้วก็อยากได้เอาไปให้นางเอื้อยเลี้ยงไว้ดูเล่น จึงได้ออกปากขอ ทารกะเศรษฐีกำลังอารมณ์ไม่ดี จึงจับเจ้าปลาน้อยเหวี่ยงลงไปในน้ำ แต่ไม่ว่าจะทอดแหอีกกี่ครั้ง ก็ติดเพียงปลาบู่ทองตัวเดิมขึ้นมาเท่านั้น เมื่อนางคณิษฐาเอ่ยปากขออีกครั้ง จึงทำให้ทารกะเศรษฐีบันดาลโทสะ ผ่านทุบตีนางคณิษฐาจนพลัดตกน้ำจมหายไป เมื่อได้เห็นดังนั้น ทารกะเศรษฐีก็ตกใจจนหายโมโห เขาลอยเรือคอยอยู่ครู่ใหญ่ แต่ไม่เห็นภรรยาโผล่ขึ้นมาจากน้ำ จึงเข้าใจว่านางเสียชีวิตไปแล้ว เขาจึงพายเรือกลับบ้าน นางเอื้อยไม่เห็นแม่ก็ถามหา ทารกะเศรษฐีบอกว่านางคณิษฐาลอยไปกับน้ำแล้ว นางเอื้อยจึงรู้ได้ในทันทีว่าแม่เสียชีวิต เธอร้องไห้คร่ำครวญจนนางคณิถีซึ่งมีใจเกลียดชังลูกเลี้ยงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และต้องการเอาใจสามี ก็ใช้ไม้ไล่ตี ทั้งดุด่าหาว่านางเอื้อยร้องไห้ เพราะต้องการให้ชาวบ้านรู้เรื่อง จนทารกะเศรษฐีถูกจับไปลงโทษ นางเอื้อยได้รับความเจ็บปวด เพราะถูกทุบตีโดยไม่มีความผิด ก็ร้องไห้คร่ำครวญหนักยิ่งขึ้น จนชาวบ้านสงสาร จึงต่างพากันเข้ามาช่วยห้าม และถามไถ่เรื่องราว นางคณิถีจึงโกหกว่านางเอื้อยร้องไห้ เพราะแม่หนีตามผู้ชายไป เหล่าชาวบ้าน ซึ่งรู้นิสัยนางคณิษฐาว่าเป็นคนอ่อนโยน โอบอ้อมอารี ย่อมไม่ทำเรื่องเลวร้าย จึงไม่มีใครเชื่อ ทุกคนต่างช่วยกันหาหยูกหายามาทาให้นางเอื้อยด้วยความเมตตา รุ่งเช้านางเอื้อยนอนสมเพราะพิษไข้ นางคณิถีก็แกล้งด่าลูกเลี้ยง หาว่าขี้เกียจสันหลังยาว ใช้ให้นำอาหารไปเลี้ยงเป็ดที่ท่าน้ำ นางเอื้อยจึงได้พบกับแม่ ซึ่งมาเกิดใหม่เป็นปลาบู่ทอง และก็มักจะมาว่ายวนเวียนอยู่ในคลองหน้าบ้าน นับแต่นั้นมา นางก็ได้นำรำมาโปรยให้ที่ท่าน้ำทุกวันและคุยปรับทุกข์กันตามประสาแม่ลูก ต่อมาไม่นาน นางคณิษฐีรู้เรื่องเข้า จึงออกอุบายให้ใช้นางเอื้อยไปเลี้ยงวัวที่กลางทุ่ง แล้วให้นางอ้ายเอารำไปโปรยและเลียนเสียงนางเอื้อยเรียกปลาบู่ทอง พอได้โอกาสก็จับปลาบู่ทองมาขอดเกล็ดใส่หม้อแกง เป็ดที่นางเอื้อยเคยเลี้ยงดูเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็รู้สึกสงสาร จึงแอบคาบเกล็ดปลาบู่ทองที่หล่นอยู่ใต้ถุนเรือนไปเก็บไว้ให้ นางเอื้อยจึงนำเกล็ดปลาบู่ทองไปฝังดินไว้ที่ชายน้ำ หลังจากนั้นไม่นาน เกล็ดปลาบู่ทองก็กลายเป็นต้นมะเขืองอกขึ้นมา นางอ้ายรู้เข้าก็แอบไปถอนต้นทิ้งและเก็บลูกมาจิ้มน้ำพริกกิน เป็ดน้อยที่เห็นเหตุการณ์ก็นึกสงสารจึงได้เก็บเมล็ดไว้ให้ คราวนี้นางเอื้อยนำเมล็ดมะเขือไปฝังไว้กลางทุ่งที่ตนออกไปเลี้ยงวัวเป็นประจำ พร้อมอธิษฐานขอให้เม็ดมะเขือได้เกิดเป็นต้นโพเงินโพทอง เพื่อจะได้ไม่มีใครมาถอนไปทำลายได้อีก วันหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัตเสด็จออกประพาสป่า ครั้นตอนเย็นได้แวะมาพักเหนื่อยใต้ต้นโพเงินโพทอง ซึ่งเป็นเวลาที่นางเอื้อยต้อนวัวกลับบ้านไปแล้ว พระองค์ได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะแต่ทำนองกลับโศกเศร้าวังเวงจากต้นโพ ครั้นสอบถามเด็กเลี้ยงวัวแถวนั้น ก็ได้ความว่าเป็นต้นโพที่นางเอื้อยปลูกไว้ จึงมีรับสั่งให้นางเอื้อยมาเฝ้า พระเจ้าพรหมทัตพอพระทัยในความงามของนาง จึงตรัสชวนนางเอื้อยให้เข้าไปอยู่ในวัง พร้อมขอต้นโพเงินโพทองไปปลูกในพระราชฐานด้วย แต่พวกทหารจำนวนมากไม่มีใครสามารถถอนต้นโพได้ แม้พระเจ้าพรหมทัตจะลงมือถอนด้วยพระองค์เอง ต้นโพทั้งสองก็ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย นางเอื้อยก้มลงกราบต้นโพสามครั้ง แล้วอธิษฐานบอกกับแม่ให้เข้าไปอยู่ช่วยคุ้มครองลูกในวัง จึงสามารถถอนต้นโพเงินโพทองขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย พระเจ้าพรหมทัตเห็นว่านางเอื้อยเป็นผู้มีบุญญาธิการ จึงได้แต่งตั้งให้นางเอื้อยเป็นมเหสีเอก แล้วจัดขบวนช้างม้ามารับนางเข้าไปอภิเษกในพระราชวัง ฝ่ายนางคณิษฐีเกิดมีใจริษยา จึงได้ออกอุบายให้นางอ้ายไปเยี่ยมนางเอื้อย และโกหกว่าทารกะเศรษฐีป่วยหนัก นางเอื้อยเมื่อได้ยินดังนั้นก็รีบนั่งวอกลับมาเยี่ยม นางคณิษฐีออกมาต้อนรับกอดจูบแสดงความรักใคร่เอ็นดู บอกว่าพ่อของนางเอื้อยค่อยยังชั่วแล้ว แล้วแนะให้ผลัดเปลี่ยนเครื่องทรงอาบน้ำอาบท่าให้สบายตัวเสียก่อนจึงเข้าไปเยี่ยมทารกะ นางเอื้อยหลงกลพอจะไปอาบน้ำเดินผ่านกระดานหกที่นางคณิษฐีทำไว้จึงพลัดตกลงไปในกระทะน้ำเดือด หลังจากนั้นนางอ้ายจึงปลอมตัวเป็นนางเอื้อยขึ้นวอกลับวังแล้วทำเสน่ยาแฝกจนพระเจ้าพรหมทัตลุ่มหลง ส่วนนางเอื้อยเมื่อตายแล้ววิญญาณก็ได้ไปเกิดเป็นนกแขกเต้า บินมาเกาะที่ต้นโพเงินโพทอง เมื่อนกแขกเต้านางเอื้อยเห็นต้นโพเหี่ยวเฉาก็ร้องไห้รำพันจนพระเจ้าพรหมทัตมาพบเข้าพอดี นกแขกเต้านางเอื้อยจึงได้เล่าความจริงทั้งหมดให้พระเจ้าพรหมทัตฟังพระเจ้าพรหมทัตเมื่อได้ฟังเรื่องราวทุกอย่างแล้วจึงนำนางใส่กรงทองไปไว้ในห้องบรรทม ต่อมาเมื่อนางอ้ายรู้เรื่องเข้าก็ได้อาศัยช่วงที่พระเจ้าพรหมทัตเสด็จไปคล้องช้างจับนกแขกเต้าไปให้คนครัวทำอาหาร คนครัวเมื่อเห็นนกแขกเต้าที่ถูกถอนขนจนหมดตัว นอนแน่นิ่งก็เข้าใจว่าตายแล้ว เขาจึงรีบหันไปเตรียมเครื่องปรุง แต่ความจริงแล้วนกแขกเต้านางเอื้อยเพียงแค่สลบไป เมื่อฟื้นขึ้นมา นกแขกเต้านางเอื้อยก็จึงคลานเข้าไปหลบอยู่ในรูหนู คนครัวหานกแขกเต้าไม่เจอก็กลัวความผิด จึงได้ไปซื้อนกที่ตลาดมาแกงให้นางอ้ายกิน เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสด็จกลับมาจากคล้องช้างแล้วเห็นนกแขกเต้าหายไปจากกรงก็โศกเศร้าเสียพระทัย ส่วนนกแขกเต้านางเอื้อยเห็นว่าขืนอยู่ในวังต่อไปคงไม่ปลอดภัยเป็นแน่จึงลาแม่หนูแล้วแอบออกจากวังไปในตอนกลางคืน รุ่งเช้าขณะเดินซัดเซพเนจรไปตามยถากรรมเพราะขนยังไม่ขึ้นสมบูรณ์เกิดโชคร้ายถูกงูเห่ารัดหมายจะจับกินดีที่นกกดออกมาหาอาหารแล้วเห็นงูเห่าจึงตรงเข้าจิกตีจนงูเห่าตายแล้วนำเนื้อไปเป็นอาหารให้ลูกๆนกแขกเต้านางเอื้อยจึงรอดตายอย่างหวุดหวิด และต่อมานกแขกเต้านางเอื้อยก็ได้พบกับพระฤาษี ด้วยความสงสารพระฤาษีจึงช่วยชุบชีวิตให้นางเอื้อยกลับมาเป็นหญิงงามโสภาเหมือนเดิม นางเอื้อยอยู่ปรนนิบัติพระฤาษีด้วยความขยันขันแข็ง พระฤาษีเกรงนางจะเหงา จึงได้เขียนรูปเด็กวัยห้าขวบ แล้วเสกให้มีชีวิตขึ้นมา แล้วให้ชื่อว่าเจ้าลบ ยกให้เป็นลูกของนางเอื้อย ครั้นเจ้าลบอายุย่างเจ็ดขวบ ก็รบเร้าถามถึงพ่อ นางเอื้อยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง เจ้าลบจึงขันอาสาจะไปตามหาพระเจ้าพรหมทัต นางเอื้อยจึงเก็บดอกไม้มาสลักเป็นรูปเรื่องราวแต่หนหลัง แล้วร้อยเป็นมาลัยให้เจ้าลบนำติดตัวไป เจ้าลบพอมาถึงเมืองของพระเจ้าพรหมทัตก็เอ่ยถามชาวบ้านถึงเรื่องต้นโพเงินโพทอง แล้วบอกกับทุกคนว่าตนใคร่จะได้เห็น ขุนนางคนหนึ่งได้นำความกราบทูลพระเจ้าพรหมทัต พระเจ้าพรหมทัตจึงตรัสเรียกเจ้าลบให้เข้าเฝ้า ครั้นเห็นรูปสลักในกลีบดอกไม้ จึงทำให้พระเจ้าพรหมทัตหวนระลึกถึงนางเอื้อย เขาจึงสอบถามจากเจ้าลบ จนรู้ว่าเจ้าลบเป็นลูก วันรุ่งขึ้นจึงทำทีออกเสด็จประพาสป่าเพื่อไม่ให้นางอ้ายสงสัย เจ้าลบพาพระเจ้าพรหมทัตมาพบนางเอื้อย เมื่อพบหน้ากัน ทั้งคู่ต่างร้องไห้ด้วยความตื้นตัน พระฤาษีก็ช่วยแก้เสน่ห์ที่นางอ้ายทำไว้ หลังจากนั้นพระเจ้าพรหมทัตก็รับนางเอื้อยกลับเข้าวัง ทำพิธีเฉลิมฉลองรับขวัญ ส่วนเจ้าลบกุมารเสกนั้น เมื่ออายุครบเจ็ดปีบริบูรณ์ ร่างก็กลับคืนเป็นกระดาษเช่นเดิม พระเจ้าพรหมทัตสอบถามความจริงจากนางอ้าย เห็นว่ามีจิตใจโหดเหี้ยม จึงได้สั่งลงทัณฑ์ประหาร แต่นางเอื้อยทูลขอชีวิตไว้ด้วยความเมตตา แต่ขณะอยู่ในที่จองจำ นางอ้ายไม่รู้ว่าได้รับการอภัยโทษ ก็เกิดกลัวการประหาร จึงชิงผูกคอตายเสียก่อน นางอีและนางคณิถีเกรงความผิดที่เคยทำไว้กับนางเอื้อย ก็พากันหนีไป แต่โชคดีที่พระรูปหนึ่งทูลต่อพระเจ้าพรหมทัตว่าที่นางเอื้อยถูกรังแกด้วยประการต่างๆนั้น เป็นเพราะสร้างเวรสร้างกรรมร่วมกันไว้ในชาติปางก่อน นางเอื้อยจึงให้ทหารไปรับตัวนางอีและนางคณิถีเข้ามาเลี้ยงดูในวัง เพื่อจะได้ไม่ต้องมีเวรต่อกันอีกต่อไป นับแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตของนางเอื้อยก็มีแต่ความสุขความเจริญ พระเจ้าพรหมทัตทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม เหล่าประชาราษฎร์ก็อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้ากัน